อืม
สวัสดีครับ gameplay นะครับผมการพลเล่าลือเกียรตินะครับผมก็เอ่อรับบทเป็นเพลย์นะฮะในเรื่อง Love with Benefit ครับ
อืม อ่ะเรื่องนี้ต่างกับทุกเรื่องเออต่างกับทุกเรื่องที่เคยเล่นมายังไงมั่ง
Character character เพลงเออเราดีไซน์ออกมายังไงบ้างสำหรับ
คือบอกเลยนะครับว่า character ของเพลย์ในในเรื่อง Love with Benefit นะครับผมค่อนข้างจะแตกต่างจาก
อืม
gameplay ไม่ใช่แตกต่างจาก gameplay หมายถึงว่าแตกต่างจากบทของ gameplay ที่เคยได้รับมาตลอด เพราะว่าเพลย์เนี่ย เดี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังงงระหว่างเพลย์กับ gameplay นะครับทุกคน เดี๋ยวช่วยขึ้นซับนิดนึงนะครับว่าเพลย์กับ gameplay นะฮะ โอเค
เออทำยากเลยละ เออยากได้
<laughs> ผมเชื่อพี่ทำได้
นะ
เออ เพลย์เอ่อ gameplay นะครับ ก็คือเคยรับบทอ่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เอ่อมีความ passive มีความ ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรหรือว่าเงียบๆนะครับ เหมือนท็อปหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ที่จะมีความนุ่มๆ
Okay.
นิ่มๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของเพลย์ในเรื่อง Love with Benefit เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแบบฉีกออกมาเลย คือมีความแบบเกรี้ยวกราด มีความ fierce มีความแบบ ขี้โมโหกับเรื่องอะไรที่ไม่น่าจะโมโหนะฮะ แล้วก็มีตรรกะอะไรที่แปลกๆนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆของเขานะครับ ยังมีบางส่วนที่ อยากให้ทุกคนไปรอดูอะเพราะว่าไอ้มุมนั้นของเขาเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ ต้องต้องไปดูจริงๆอืม
อืมอืมอ่ะงั้นพูดถึง character เรื่องที่กำลัง
Okay.
on air อยู่ตอนนี้หน่อยดีกว่า
เรื่องไบมีใช่ไหมครับเออ
อ่า ยังไง
character ของไบมีนะครับก็จะเป็น character ที่ค่อนข้างที่จะสบายๆครับผม
อืม
ชิลๆเลยไม่ไม่ค่อยคิดอะไรมากนะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยเอา <laughs> เอาการเอางานเอาเรียนสักเท่าไหร่นะฮะถ้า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 ดูจากที่ในซีรีส์นะครับแล้วก็เอ่อเป็นคนที่กินเก่งมากนะครับทุก อี พี ก็คือจะเห็นว่าแก้มตุ๋ย
อืม
ตลอดนะครับผมแล้วก็เอ่อเรื่องนี้เนี่ย ผมไม่ได้ทำอาหารนะฮะ
อืม
แต่ผมจะเป็นเชฟแต่ไม่ได้ทำอาหารครับ
อืม
<laughs> ครับ
เรื่อง
แต่ว่าจริงๆแล้วตอนแรกนะครับผมจะต้อง cast รับบทเป็นเชฟนะครับแต่พอดีว่าผู้กำกับเนี่ยเขาเห็น character แล้วเราแบบ ไม่ใช่เชฟอะ
อืม
บี้แน่เออผมก็เลยได้รับบทบี้ครับ
อืมอืมอืมแล้วเหมือนเหมือนกับตัวเรามากกว่า
เขาเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืมแล้วเราว่ายังไง
ใช่ สำหรับผมผมว่า ก็เหมือนทั้งสองอย่างเลยนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเอ่ออย่างเชฟเนี่ยเราก็เรียนทำอาหารมาส่วนบี้เนี่ยก็มีนิสัยของเราคล้ายๆกันบางอย่างอยู่ครับชิล
อืม อืม อืมอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการทำอาหารเราก็ยังมีรายการทำอาหารของเราอยู่
ๆครับ ก็ยังมีรายการทำอาหารอยู่นะฮะก็จะเป็น Food Hacker นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย gameplay มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยนะฮะก็คือเกมพาเพลย์นะฮะเป็นตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ
อืม
Cooking Music Video นะครับก็คือการเอา ทำสามอย่างให้ทุกคนดูเลยก็คือหนึ่งก็คือทำอาหาร
อืม
ร้องเพลงแล้วก็ acting ใน เอ็ม วีด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนฝากไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยของท็อปเนี่ยเราก็ยังจะมีรายการทำอาหารเกี่ยวกับอาหารอีกหลายๆอย่างครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยนะ
Okay.
อืมโอเคเอ
รู้หรือเปล่า
ตอนนี้แหละมาว่ามา
เออ เอ่อเพลงชื่อเพลงนะฮะยังบอกไม่ได้นะครับ <laughs> ผมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้นะฮะก็รอติดตามในโซเชียลมีเดียของ Gameplay ได้เลยนะครับ
เพลงเกี่ยวกับอะไรยังไงบอกได้ไหม
เอ่อเป็นเพลงเกี่ยวกับอ่าความรักครับผมที่แบบอี
อืม
รักดีเปล่า หรือไม่รักดีนะหรืออะไรแบบนี้หรืออีกเพลงหนึ่งก็จะ
เออ บอกใครปะ
<laughs> มันเป็นเพลงครับพี่เออ
อ๋อ อ๋อ
มันมีสองเพลงนะครับเพลงหนึ่งก็อยากจะอ่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักทั้งสองเพลงเลยแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่เพลงแรกเนี่ยที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้เลยนะฮะเป็นความรู้สึกของเพลงที่เกี่ยวกับอืม
อืม อืม
อยู่ดีก็รู้สึกรักเขาขึ้นมา
อืม
เอาเอาเอาไงดีวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะครับก็คือ อยากบอกรักแบบมากๆเลยอะ
อืม
ทำไงดีอย่างงี้
อืมอืมซึ่งมาจากประสบการณ์ของเราเลยไหม
อะไรนะฮะ
<laughs> เพลงอะ มาจากเนื้อเออ
มาจากประสบการณ์ของเราไหมใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อเป็นประสบการณ์ของตัวละครเหล่านั้นครับผมที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราจะต้องใช้เพลงนะครับเป็นตัวประกอบว่าเออซีรีส์ตัวละครเนี่ยรู้สึกอย่างไร
อืม
มันมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงไหม
อืม
ไม่มีครับ <laughs> มีแค่ส่วนร่วมในการร้องเพลงนะฮะ
อ่าถ่ายทอดอย่างเดียว
เมโลดี้เมโลดี้ของเพลงสองเพลงนี้มันมันแตกต่างกันไหม
อ๋อเออมันแตกต่างกันครับเพราะว่ามีเพลงหนึ่งเนี่ยอ่าแต่งโดยพี่ อี ที ซี ครับผมวง อี ที ซี เลยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับก็แต่จริงๆทั้งสองเพลงก็จะเป็นแนวแบบเพลงมี groove นิดนึงนะฮะไม่ได้เป็นเพลงเศร้าหรือเป็นเพลงช้าอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็แต่ว่าบอกเลยว่าน่ารัก
อืมซึ่งจะ
หมายถึงผม
อ่ะ ซึ่งจะได้เห็นเราโยกด้วยไหม
<laughs> อะไรนะฮะ
ซึ่งจะได้เห็นเราโยกขยับ
อ่าก็นิดนึงมี groove นิดนึง
อ่าเพราะว่าเราเต้นเก่ง
พี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย คนละ gameplay หรือเปล่าครับ
ต้องการเห็นไงต้องการเห็น step เออ
อ๋อ ไม่ไม่น่ามีนะครับ
เอาเหรอ แต่ว่าอีกไม่นานเพลงจะปล่อยแล้วเพลงแรก
ใช่ครับ
ยังไม่มีชื่อเพลงเหรอ
มีครับ มีชื่อเพลงแล้วครับแต่ว่าบอกได้เลยเหรอ
อ่า อ่าบอกได้ไหม
ยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้
ปล่อยปล่อยเมื่อไหร่นะปล่อยเมื่อไหร่นะ
ปล่อยประมาณเอ่อกลางเดือนนี้แล้วครับ
กลางเดือนนี้แล้วนี่กันนี่กลางเดือนนี่สิบเจ็ดแล้วนี่เลยกลางเดือนแล้วเกม
เอ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออ่ะงั้นถ้าพูดชื่อเพลงไม่ได้อ่ะงั้นลองให้ฟังหน่อยท่อนหนึ่ง
งั้นลองให้ฟัง
เอ่อขอขอเนื้อเพลงหน่อยครับ
เออ
<laughs> ไหนขึ้นให้หน่อยสิ
อ๋อผิดผิดผิดอันนี้เหรอ
คือความสามารถพิเศษของ gameplay นะครับก็คือ
เออ
จำเนื้อไม่ได้
ดัง เกมเพลงของเรา
เพลงของเรานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานึกแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็คัดไปก่อนแล้วกันนะเข้าโฆษณาไปก่อน ขอเวลาเตรียมเนื้อเพลงนิดนึง
อ๋อคาราเต็มเพลง
ชอบเธอได้ไหม รักเธอได้ไหม เพิ่งรู้ว่าหัวใจมันคงมีใครไม่ได้แล้ว นี่แค่นี้เออ
เออ
บอกชื่อเพลงได้ยังครับ เพลงชื่ออะไรครับ
เออ
นั่น
เอาบอกอีกทีนึง
เพลงนี้นะครับ ชื่อว่าเพลงเพิ่งรู้ว่ารักครับ
เออ
อันนี้แต่งโดย คำถามยากเลยอะพี่
คือตอนนี้ทำเพลงเยอะมาก
คือจริงๆอ่ะมันมีหลายเพลงมากเลยนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เออ แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะไปใส่เครดิตข้างล่างให้นะฮะว่าเออ
เอ อเข้ม
คือจริงๆอ่ะไปดูได้ใน อี พี หนึ่งจะขึ้นไว้เลยว่าเพลงเนี้ยใครร้องเรียบเรียง
นั่น
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะไป crop นะครับ แล้วก็มาแปะให้ทุกคนดูว่าใครแต่ง
อ๋อ ไปเรื่อยไม่ต้องรีบอ่า อ่ะเราทั้งการแสดงการร้องเพลงแล้วก็ทำอาหารอะไรที่เราแบบ ชอบที่สุด
โอ้โห ถ้าบอกว่าชอบที่สุดมันยากมากเลย เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็มีความ ความชอบในใน ในความ unique ของมันอย่างเงี้ย อย่างเช่นการทำอาหารอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นเพราะว่าเราชอบกิน
อืมอืม
พอเราชอบกินเนี่ยมันก็คือความสุขอีกแบบหนึ่ง ก็คือเราได้กินในสิ่งที่เราชอบ เราใช้วัตถุดิบที่แบบ เขาเรียกว่ามีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อ่าส่วนการ acting หรือการแสดงเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเพราะเราอยากไปใช้ชีวิตแบบคนอื่นดู คือลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเรา ใช้ชีวิตเป็นคนอื่นบ้างล่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันสนุกมากที่เราจะได้หา character หาภูมิหลังหา background แล้วก็หานิสัยของเขาว่า อะไรอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้นิสัยของคนอื่นมากขึ้นด้วยครับ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบการแสดง แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของร้องเพลง ก็ผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะฮะ
อืม
จนถึงขั้นที่ว่าเอ่อป๊าม้าเนี่ย บอกว่าเงียบสักทีหนึ่งนะฮะ
อืม
เพราะว่าหนวกหูมากนะครับผม <laughs> แต่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับ ใครก็ห้ามไม่ได้จริงๆ
แล้วมีมีอะไรในวงการที่เราอยากทำอีกไหมคะ
โอ้โห จริงๆมีอีกเยอะมากเลยนะครับ เอ่อในเรื่องของในวงการก็อยากอยากเป็น เอ็ม ซี แล้วก็อยากเป็น
อืม
อินฟลูเอนเซอร์
อืม
แล้วก็อยากเป็นเอ่อจริงๆมันมีอีกอันหลายอันนะ ซึ่งกำลังทำอยู่ด้วย แต่ยังบอกไม่ได้ว่าทำอะไรอยู่
อืม อืม อืม
อาจจะประมาณอีกห้าปีนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยได้รู้นะครับ ว่านั่นคือเรื่องอะไร อันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
<laughs> อันนี้เรื่องจริง เรื่องเนี้ยคืออันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างที่ gameplay กำลังทำอยู่ในตอนนี้นะครับ แต่ว่า gameplay เนี่ยเป็นความลับอยู่
คือเริ่มลงมือทำแล้ว
อืม
ลงมือทำแล้ว แต่อีกห้าปีหรืออีก
อืม ห้าปีเลยเหรอ
ใช่หรืออีกนานกว่านั้นนะครับ เราจะมารู้กันว่า อ๋อ นี่แหละ gameplay อะไรอย่างงี้
อืม
อืม ใช่จริงๆมันมีอีกหลายอย่างครับผม
อ่ะ
พูดวันนี้ก็คงไม่หมด
อืม
ฮะ ขี้โมเนอะ
อ่าแล้วในเกมพาเพลินของเราเกมพาเกมเกมพาเพลย์เออเรามีมีอะไรในนั้นมีอะไรในนั้น
การพาเพลย์ครับ เกมพาเพลย์นะครับ ก็นี่เลยเป็นส่วนเป็นศูนย์รวมนะครับ ของสิ่งที่ gameplay กำลังจะทำทั้งหมด
อืม
เออถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ได้ติดตามในใช้คำว่าศูนย์รวมนะ <laughs> คือเอ่อถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามไลฟ์ของ gameplay เนี่ยประมาณ เจ็ด วัน เจ็ด คืนที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือเป็นแค่ เจ็ด ความสามารถนะครับที่ gameplay มีอยู่
อืม
แล้วก็เอามาแซมๆให้ทุกคนเห็นว่า อ๋อเนี่ย gameplay ทำอันนี้ได้นะ แล้วคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะถูกโยนเข้าไปในเกมพาเพลย์นะครับ ซึ่งเกมพาเพลย์เนี่ย จริงๆเนี่ยมันมี หลายเรื่องราวมากเลย แต่ว่าค่อยๆทำนะฮะทำทีเดียวนี่ก็คือหัวระเบิดนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆเรียงร้อยร้อยเรียงใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆของ gameplay นะครับในชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ความสามารถทั้งหมดของ gameplay นะครับอยู่ในเกมพาเพลย์ด้วยครับเมื่อยแขนกันไหมฮะ
<laughs> จะได้เห็นจะได้เห็นจะได้รู้จักตัวตนของเราจริงๆจากในเอ่อช่องช่องเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้ค่อยๆรู้จักตัวตนจริงๆนะครับของ gameplay นะฮะในเกมพาเพลย์เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นการบอกว่าผมเป็นคนแบบนั้นผมเป็นคนแบบนี้นะครับ แต่จะเอามา สื่อผ่านศิลปะหรือสื่อผ่านคอนเทนต์ต่างๆในเกมพาเพลย์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
อืมอ่ะถามตัวเองนิดนึงในตอนนี้กับซีรีส์เรื่องที่เอ่อเพิ่งเปิดตัว
ครับ
อ่าเป็นคู่ใหม่ของเราเนาะอ่าขอถามถึง เรื่องก่อนหน้านี้ ที่เคยเอาออกมาแล้วเออ
อะไรอะครับพี่เขาถามไม่ตรงอะ
อะไรเนี่ยอ่ะ อ่ะ
พี่เขาถามไม่ตรงอะ
อ่ะพี่ยิงเลยอ่ะพี่พี่คนนี้ยิงแล้ว
<laughs>
อะอยากถามเรื่อง KinnPorsche นิดนึง
ครับผม
เออ
สาเหตุที่ทำให้เราถอนตัว
เอ่อจริงๆเรื่องนี้บอกเลยว่าผมไม่ได้เรียกว่าถอนตัวนะครับผมแต่ว่า จริงๆมันมีเรื่องเรื่องราวหลายเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่า ถ้าตอบมันก็คงจะไม่แฟร์เพราะว่าเอ่อคือเราไม่อยากจะไปพูดถึงเรื่องภายในของของอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
เอาแค่
การที่ไม่ตอบเป็นเป็นเป็นการให้เกียรติเขาดีกว่าครับว่า แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะไปเจอใน Twitter ผมเรียบร้อยแล้วนะครับว่าว่าว่าผมพูดว่าอะไรบ้างนะครับผม
พูดอีกทีได้ไหม
เออ เออก็
ในมุมของเราว่าอ่ะอ่ะที่เรา
ซี
ไม่ไม่เล่นต่อ
จริงๆเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมรักตัวละครตัวนี้มากเลยในเรื่องของปอร์เช่นะครับผมเพราะว่าผมทำการบ้านกับปอร์เช่เนี่ยมาหลายเดือนมากๆเลยแล้วก็หนักมากๆนะครับผมแล้วก็เอ่ อ ด้วยความที่ว่าที่ ไม่ไม่ได้ใช้คำว่าถอนตัว แต่ว่าเป็นอะไรที่เราเรื่องของ condition อะไรหลายๆอะไรหลาย ๆ อย่างครับที่ว่าทำให้เอ่อต้องต้องไม่ได้เล่นใช่ครับ แต่ว่าในความรู้สึกของเราก็เรารู้สึก เสียดายไหมก็เสียดายเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็ต้อง move on แล้วก็ keep going ต่อไปนะครับผมแล้วก็ผมถือว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า ถ้าเราอ่านในนิยายแล้วอะเราน่าจะรู้นะว่าคือมันดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกตัวเนี่ยมีความแบบซับซ้อนในตัวของเขาเองนะครับ โดยเฉพาะปอร์เช่เนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เป็นเด็ก ที่ถูกพ่อแม่เนี่ย เสียชีวิตไปเนาะแล้วก็ต้องถูกเลี้ยงดูด้วยพี่ชายอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าทุกคนได้ดูใน teaser แล้วนะครับ ก็จะมีความอัดอั้นอะไรหลาย ๆ อย่าง ในตัวละครของเขา แต่ก็จะมีความแข็งแรงในตัวละครของเขาเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าก็ ก็ดีมากจริง ๆ นะครับปอร์เช่
โอ้โหแล้วจะ
เราวะเราเราเตรียมอะไรยังไงไปเริ่มเริ่มวางแผนเตรียมอะไรที่จะไปเจอแฟนๆที่ฝรั่งเศสบ้างยัง
ทีมงานเขา
สิ่งแรกเลยที่ต้องเตรียมนะครับคือฉีดวัคซีนครับ อันที่สองคือเตรียมวีซ่านะ
เออ
<laughs> อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมตัวเลยนะครับผมแล้วก็ หลังบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มมีการเตรียมแผนว่าจะทำอะไรบ้างนะครับในในตอนที่เราจะไปฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ครับผมพูดอะไรมากไม่ได้
ตื่นเต้นไหมเดิน
อืม
ตื่นเต้น
ทางในรอบกี่เดือน
จริงๆแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยไม่เคยบินออกนอกโซนเอเชียเลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยบินออกนอกโซนเอเชียเลยคือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งเฉยๆนานๆหรือว่านอนเฉยๆนานๆก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้นั่งเครื่องบินนานๆ
อืม อืม
อืม แต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะได้นั่งอยู่บนเครื่องบินนานๆนะฮะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อืม
จะเตรียมอะไรไปเล่นกิจกรรมบนเครื่องบินไหม
เออ
เตรียมกิจกรรมอะไรไปเครื่องบินไหม
เออ
เตรียมยานอนหลับครับ หลับยาวตื่นอีกทีหนึ่งอ้าวฝรั่งเศสบองจูอย่างนี้เลยเออ
เออ
ครับ
ไม่ถึงว่ากิจกรรมที่เราไปโชว์บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยเราได้เตรียมอะไรบ้างยัง
เอ่อกิจกรรมที่เตรียมไปบนเวทีก็น่าจะต้องมีอยู่แล้วนะฮะก็คือหนึ่ง ร้องเพลงนะครับเพราะจะเป็นนักดนตรีเนาะก็ต้องร้องเพลงนะครับส่วนเกมเพลย์ก็อาจจะมีทำอาหารกรุบกริบอะไรอย่างนี้ครับ
ร้องเพลงฝรั่งเศส
กรุบกริบกรุบกริบ
ต้องทำเมนูพิเศษไหมเตรียมเมนูพิเศษไหม
เออ
ทุกเมนูเป็นเมนูที่พิเศษอยู่แล้วครับ
ดีไซน์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยไง
แน่นอนครับต้องเป็นเมนูที่ดีไซน์ใหม่แน่นอนครับ
ซึ่งยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้
ซึ่งยังไม่ได้คิดไงพี่ แต่ผมรู้ว่ามันต้องพิเศษแน่นอนครับ อืม
อ่ะหมดหมดไหมจบนะอ่าฝากหน่อยครับฝากถึงฝาก
ฝากทุกอย่าง
ผลงานของเราแล้วก็ฝากถึงแฟนๆชาวต่างชาติด้วยที่ดูอยู่เพราะว่าเรา expert ภาษาอังกฤษมาก
ไอ้ขายอะ <laughs> โอเคครับ ก็ฝากเรื่องเอ่อ Love with Benefit นะครับผม สิบ วันให้ฉันรักเธอนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์เรื่องต่อนะครับ เป็นเรื่องเอ่อ Work from Heart นะครับผมก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ยังจะมีซีรีส์อีกหลายเรื่องเลยนะครับ ที่กำลังจะมาในปีนี้หรือปีหน้านี่ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามนะครับ แล้วก็ช่องเกมพาเพลย์นะครับ ที่จะขุนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเรื่องของ gameplay นะครับ ในกระบวนการทางความคิดต่างๆนะครับ ใส่ลงไปในเกมพาเพลย์นะครับ แล้วก็มีเพลงด้วยนะครับสองเพลงเพิ่งรู้ว่ารักนะครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะฮะยังบอกไม่ได้นะครับผม แล้วก็มี Food Hacker นะครับของท็อปนะครับที่จะได้เห็น gameplay ทำอาหารนะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์เมื่อกี้พูดไปยังอ่ะ
พูดไปแล้ว
<laughs> เรื่องไบมีด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็จะมีซีรีส์อีกหลาย
เออ
ๆ เรื่องนะครับ ที่กำลังจะมาคั่นหรือปีหน้านะครับ อันนี้น่าจะพูดไปแล้วล่ะแต่พูดอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม
อืม
แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มนี่เดี๋ยวพี่เขาจะไปใส่ให้ข้างล่างนะ
เพลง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 
เพลงเพิ่งรู้ว่ารักนะครับผมก็จะออนเร็วๆนี้แหละครับผม
ทางทางทางช่องทางไหน
ทุกช่องทางเลยนะฮะ ทุกสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น
ไม่เป็นไร
Apple Music นะฮะ Spotify นะครับ Joox แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมก็ทุกช่องทางเลยจริงๆนะฮะ
อ่า
ใน Modern Trade ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดทุกคนเนี่ยไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Top Big C Lotus เซเว่น Eleven หรือ Hypermart ต่างๆ Family Mart อะไรมี ทุกคนจะได้ฟังเพลงนี้ของ Gameplay นะครับ อย่างเช่นเพลงที่เราเพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะครับ มีฉันมีเธอนะฮะทุกคนร้องได้หรือเปล่า
อืม
อ่ะร้องมาให้ฟังหน่อยครับ
เกมโยนมา
<laughs>
พี่เกมจำเนื้อได้หรือเปล่า
อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับคำถาม
เอาฝากถึงแฟนๆต่างชาตินิดนึง
Okay, so um, hi everyone, gameplay. So um, this year you're gonna watch. Uh, please stay tuned in my game Power Play, okay? Because I'm gonna have a lot of content that about gameplay and all the work life, all the life, all the my mental, everything put inside in the game Power Play. And also don't forget to uh, watch the uh, Love with Benefit. Okay, so it's gonna be um, on in Line T V, but if you cannot, you can watch it in the D V eight Thailand in the YouTube channel. And also next one we're gonna be um, ชื่อเรื่องอะไรนะ <laughs> เอ่อ Work from Heart Work from Heart โอเค <laughs> นะครับผม <laughs> กุมขมับเลยอ่ะ <laughs> And also um they were gonna have a lot of more series in the in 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 next years, okay? And also my single um called เพิ่งรู้ว่ารักอ่าเพิ่งรู้ว่ารัก
อืม It means
It's mean um just know that I love you, something like that. Mm. Um and okay, um and that's it. I think um I have more content about it and also more project about it, so please stay tuned in the of this channel and also my channel also, okay? So see you.